กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับใน Talking Thailand นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยพิเศษนะฮะในประเด็นเรื่องของ คุณสุรชาติเทียนทองออกมาเปิดเผยเรื่องของรถไฟฟ้าค่ารถไฟฟ้าที่เราจะขึ้นกันทุกวันนี้เนี่ยแพงเหลือเกิน คุณสุรชาติบอกว่าถ้าเพื่อไทย ทำได้ฮะยี่สิบบาทตลอดสายทำได้จริงแค่ไหนวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณฟินครับสวัสดีครับคุณแขกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พิษสวัสดีด้วยนะครับหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
<laughs> ครับ
แต่ยี่สิบบาทนี่มันเป็นข้อเสนอเก่าของพรรคมาก่อนด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
ใช่ไหม
คือพรรคไทยรักไทยเสนอสิบห้าบาทตลอดสาย ส่วนพรรคพลังประชาชนซึ่งผมเป็นอดีตเลขาธิการพรรคเนี่ยเสนอสิบห้าบาทตลอดสายเหมือนกันแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเสนอยี่สิบบาทตลอดสายเมื่อปีห้าสี่ฮะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ได้ผมจำได้
ใช่ครับ
โอเคแล้วที่มาที่ไปเป็นไงครับ
คือเราต้องเริ่มต้นก่อนว่าวันนี้ พอเห็นคุณสุรชาติเทียนทองออกไป โพสต์แล้วก็มีทำคลิปอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีคนออกมาบอกเลยเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้เพราะว่าความคุ้นเคยที่ทุกวันนี้เนี่ยเราขึ้นค่ารถไฟแบบก็อาจจะตั้งแต่สิบหกบาทจนทั้งถึงสี่สิบ
อืม ครับ
ห้าสิบ หกสิบก็ยังมีเลยใช่ไหมยี่สิบบาทตลอดสายมันฟังเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ฮะ
คือไอ้คำว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับผมเนี่ย
อันนี้ประชานิยมหรือเปล่าประชานิยมหรือเปล่า
เออใช่
หมายความว่าแบบเออไปทำให้ขาดทุนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับ
อืม ครับก็ผมจะเรียนว่าไอ้คำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยผมชินมากแล้วเพราะตอนที่ทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคก็มีคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
<laughs> ตอนที่บอกว่าเอ่อเราจะทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดอะไรต่างๆเหล่านี้คนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าไม่คิดว่าจะทำไงให้มันเป็นไปได้นะครับคือผมคิดงี้ครับคือถ้าเรามองดูว่าวันนี้
ครับ
ประเทศอื่นๆเขาทำยังไงแล้วจะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยล่ะทำไมถึงจะทำไม่ได้อย่างที่มีคน
อืม
ครับ
ชอบเอาตารางมาทำอยู่เสมอใช่ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้ประเทศไทยค่ารถไฟฟ้าเนี่ยแพงที่สุด
อืม
ถ้าไม่ที่สุดในโลกก็เกือบที่สุดในโลก
อืม
อืม
ถ้าลองไปดูเนี่ยมันมีรายงานการศึกษาของ ที ดี อาร์ ไอ บอกว่าโดยส่วนใหญ่ค่าเดินทางของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ระหว่างประมาณสักสิบหกบาทถึง สี่สิบสอง สี่สิบห้า บาท ถ้าหากเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยออกมาคือหารเฉลี่ยทุกคนรวมกันเนี่ยประมาณสักยี่สิบแปดบาทต่อเที่ยว นี่ยี่สิบแปดบาทต่อเที่ยวในประเทศไทยนะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับในสิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยสิบสี่บาทต่อเที่ยว
โอ้โห
ฮ่องกงสิบเจ็ดบาทต่อเที่ยว แล้วทำไมประเทศไทยถึงทำไว้ยี่สิบแปดบาทต่อ
อืม
ฮะ
เที่ยวงั้นแสดงว่ามันต้องมีปัญหาบางอย่างในระบบของรถไฟฟ้าในประเทศไทย
อืม
นั่นคือว่าการออกแบบวิธีคิดเนี่ยมันมันมีปัญหาคืออย่างตอนพรรคไทยไทยเสนอเมื่อปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ย พูดว่า สิบห้า บาทตลอดสายเนี่ยหมายถึงว่าตอนนั้นยังลงทุนแค่ประมาณเจ็ดสายนะตอนนั้นก็วางแผนไว้ว่าเจ็ดสายแล้วเจ็ดสายพอทำครบหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็เอานำคนเนี่ยเข้าสู่ระบบ คนที่เข้าสู่ระบบเนี่ยจะทำให้มีปริมาณคนที่อยู่ในระบบเนี่ยมากพอสมควรคือถ้าทุกวันนี้เราไปดูในรถไฟฟ้าแต่ละสายนะที่โดยเฉพาะสายที่เพิ่งเกิดใหม่ๆเนี่ย เอออย่างสายสีน้ำเงินแรกๆหรือสายสีม่วงเนี่ย
ไม่มีคน
ครับ
อาจจะประมาณสัก สี่ห้าหมื่นคนนะฮะ แล้วก็อย่าง บี ที เอส ก็มีประวัติมาแล้วว่าตอนช่วงที่ บี ที เอส เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยปรากฏว่าขาดทุนอยู่นานมาก
อืม
ต้องปรับโครงสร้างนี่กว่าจะเริ่มพอที่จะลืมตาอ้าปากได้ประมาณปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โอ๊บเป็นสิบกว่าปีกว่าจะได้ทำอย่างนั้นนะครับงั้นแสดงว่าการ ใช้บริการในราคาที่ถ้าหากสูงจนเกินไปเนี่ยคนก็จะเข้าไม่ถึง
ค่ะ
คนเข้าไม่ถึงรถไฟฟ้าเนี่ยลงทุนคือรัฐเนี่ยเป็นคนลงทุนเรื่องรางนะฮะแต่ว่าเอกชนเนี่ยมาลงทุนเรื่องการมาจัดการแล้วก็ตู้ อันนี้พอลงทุนไปปั๊บ เมื่อลงทุนไปแล้วคนขึ้นน้อยหรือคนขึ้นมากเนี่ยถามว่าค่าใช้จ่ายแปรผันมันต่างกันไหม สมมติคนขึ้นหนึ่งคน ค่าไฟเท่ากันไหมกับคนที่ขึ้นในทั้งหมดขบวนนั้นประมาณสักพันคนมันก็เท่ากันยังไงมันก็ต้องวิ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากให้คนยิ่งขึ้นเยอะเท่าไหร่
เท่ากัน เออ
แล้วถ้าหากสามารถทำให้ค่าใช้จ่ายนี้มันถูกจนทั้งคนอยากขึ้นมากเนี่ยมันจะทำให้เก็บเงินได้มากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
อืม
งั้นตรงนี้ก็คือต้องกลับมานั่งตรงสมการว่าถ้าตั้งไว้แพงๆมันก็เหมือนสินค้าหลายๆตัวนะตั้งแพงเนี่ยมันก็เป็นสินค้าประเภทพวกไฮเอ็นซื้อได้มีกี่คนแต่ถ้าเป็นสินค้าประเภทคุณภาพดีราคาถูกคนซื้อก็เป็นแสนเป็นล้านคน
อืม อืม
อืม
สามารถจะขายได้ดีกว่าแต่นี้
ใช่อืม
ผมเคยคำนวณ
ทีนี้หนักด้วยคุณหมอหนักกว่านั้นขอเสริมหน่อยก็คือพอทำให้เป็น
ครับ
high-end ทำให้แพงเนี่ย ใช่ไหมครับทำให้แพงเนี่ยก็เก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่ได้แล้วก็มาบีบให้รัฐต้องขยายสัญญาออกไปอีกใช่ไหมกลายเป็นว่าพวกเราอะต้องไปจ่ายให้เขาในทางอ้อมอีก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นั่นนั่นคือประเด็นเลย
เอออันนี้อันนี้คนไม่ค่อยคิด
อะ
อืม
อืม
แล้วพอในโครงข่ายต่างๆเนี่ยอย่างสมมติตอนนี้สมมติมีสิบสายใช่ไหม
ค่ะ
แต่ละโครงข่ายเนี่ยพอสมมติเปลี่ยนสลับจากโครงข่ายหนึ่งมาโครงข่ายหนึ่งก็ต้องเสียค่าแรกเข้า
อืม
ค่าแรกเข้านี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับค่าการเดินทางเลยนะปกติเวลาเราคิดเดินทางเดินทางเป็นกิโลเมตรกิโลเมตรนึงกี่บาทกี่บาทกี่บาทแต่พอสลับเข้าโครงข่ายปั๊บก็จะเดินค่าแรกเข้าและค่าแรกเข้าเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้ค่าโดยสารมันแพง
ใช่
แล้วค่าแรกเข้านี่ก็แปลว่าเราจ่ายทุกวัน
จ่ายทุกวัน
จ่ายทุกวันทุกเที่ยว
ทุกเที่ยวแล้วก็ทุกทุกโครงข่ายเปลี่ยนจากสายสีน้ำเงินมาเป็นสายสีเขียวก็ต้องจ่ายค่าแรกเข้าเข้าสีเขียว
อืม
ซึ่งถามว่าค่าแรกเข้าเหล่านี้มันมันหมายความอะไรแรกเริ่มก็คือค่าแรกเข้าคือว่าเขาต้องลงทุนทำสถานีทำตั๋วทำอะไรต่างเหล่านั้นแต่ถ้าหากสมมติมันเข้าอยู่ในโครงข่ายแล้วเนี่ยคนคนที่อยู่ในโครงข่ายตราบใดก็ตามไม่ออกมานอกสถานีมันก็ไม่ต้องเสียอะไร
เหมือนเหมือนเราต้องจ่ายค่าส่วนกลางของห้าบริษัทหรือหกบริษัททุกครั้ง
ใช่ ฮะ
ซึ่งถ้าเรา ยุบให้เหลือค่าส่วนกลางแค่ยูนิตเดียว
ครับ
แล้วบริหารร่วมกัน
ใช่
ก็จะทำให้เราสามารถทำค่าตั๋วรถไฟฟ้าให้ถูกลงได้อีก
ถูกลงได้ ค่าแรกเข้าก็เอามาเฉลี่ยกันในทุกๆโครงข่ายที่คนนั้นใช้ผ่านไปอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้
ค่ะ อืม
งั้นมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันลดลง ซึ่งจริงแล้วค่าใช้จ่ายทั้งวันเนี้ยที่เก็บจากตั๋วโดยสารเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนต้นทุนของการบริหารจัดการ
อืม
แต่มันสะท้อนเพียงแค่ว่าสัญญาบอกอย่างนี้ ฉันมีสิทธิ์เก็บอย่างนี้ งั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเอกชนจำนวนมากเนี่ยพอเจอปัญหาว่าคนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีเงินแล้ว
อืม
สิ่งที่เขาจะกลัวแน่ๆหรือว่าเปิดใช้บริการเมื่อไหร่ปั๊บคนขึ้นน้อย
อืม
แล้วตัวเองก็จะไม่ได้รายได้
เขาก็จะเจ๊ง
พอยิ่งคนน้อยต้นทุนต่อหัวต่อคนก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะเหมือน
ใช่ครับ
อืม
แบบมันเป็นกาแฟอย่างเงี้ยอย่าง Voice อะขายแค่เดือนละพันซอง Voice ก็ต้องขายแพง
ใช่
กว่ายี่ห้อที่เขาขายเดือนละล้านซอง
ถูกต้องครับผม
เพราะว่าราคาต้นทุนต่อซองยิ่งคุณทำล้านซองสามล้านซองต้นทุนต่อซองของคุณจะถูกลงเรื่อย
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
ๆแต่ของเราเป็นพรีเมียม
หรือคิด หรือคิดในกลับกัน <laughs> ในยะกลับกัน
ถูกครับ
คนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะตั้งราคาอย่างนี้ สมมติตั้งราคาถูกกว่า สมมติร้อยขายร้อยกว่าบาท เขาบอกเขาอยากขายห้าสิบบาท แล้วเขาเอาราคาตรงนั้น แล้วบอกว่า เฮ้ย งั้นต้องผลิตล้านซอง เขาก็ผลิตล้านซอง แล้วก็จะขายห้าสิบบาท
ค่ะ
แล้วล้านซองขายได้ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
งั้น
ใช่
มันต้องเริ่มต้นว่าราคาเท่าไหร่ที่ประชาชนสามารถจะเข้าถึงได้ งั้นถามว่าถ้าบทบาทของรัฐคือต้องทำอะไร เรียกเอกชนที่เจ้าของสัญญาสัมปทานทั้งหลายเนี่ยมานั่งคุยกัน ผมคิดว่าวันนี้เอกชนเจ้าของสัญญาเนี่ยอยากคุยมาก
อืม
อืม
เพราะเห็นอนาคตอยู่ข้างหน้ารออยู่แล้วว่าเจ๊งแน่
อืม
งั้นทุกๆคนเนี่ยต้องมาคุยกันเพื่อที่จะทำไงให้ สามารถให้คนป้อนเข้าสู่ระบบในแต่ละวัน สมมติเข้าสู่ระบบวันหนึ่งล้านคนนะ โอ้ ทุกคนเนี่ยจะมีความสุขมาก
แฮปปี้เลยอืม
คุณหมอคะลองจินตนาการว่าค่าแรงคนกรุงเทพวันละห้าร้อยบาทแขกไม่เอาสามร้อยนะ
ครับ อืม
แล้วค่ารถไฟฟ้ายี่สิบแปดบาทต่ำสุดนะค่าเฉลี่ยแล้ว
ครับ ฮะ
วันหนึ่งสมมุติว่าเราขึ้นสองเที่ยวก็คือหกสิบบาท
ครับ
หกสิบบาทเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าแรงห้าร้อยบาทที่เราได้ไม่นับว่าก่อนถึงสถานีรถไฟฟ้าเราจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์อีก
ใช่
ยี่สิบบาท
ครับ
ยี่สิบบาทสองเที่ยวคือสี่สิบบาท
อ่า
สี่สิบบาทบวกหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนี่มันหนึ่งในห้าของค่าแรงต่อวัน
ครับ
ที่เราได้
ใช่
แล้วค่าแรงต่อวันนั้นอาจจะเป็นค่าเช่าบ้านสักร้อยบาท
อืม
ค่าอาหารสักสองร้อยบาทมันไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ
ไม่เหลืออะไรเลย
แล้วใครจะไปขึ้น
งั้นอย่างที่คุณแขกคำนวณมาว่าถ้าบอกว่า หกสิบ บาท ค่าแรงขั้นต่ำเรา สามร้อย แต่ว่าเอาได้ ห้าร้อย หกสิบ บาทจาก ห้าร้อย เนี่ยก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสูงไหม
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของค่าแรงขั้นต่ำในต่างประเทศนะ ค่าไฟฟ้าค่ารถไฟฟ้าของต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ส่ง
ของเราเนี่ยขณะนี้ ห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
เออคือแพงที่สุดในโลก <laughs> อย่างที่ว่านี้
แล้วแล้วไม่ใช่ว่าคือที่อื่นเนี่ยเขาเดินไปหรือปั่นจักรยานไปที่สถานีรถไฟฟ้าใช่ไหมคะแต่ของเราอ่ะนั่งแท็กซี่จากบ้านไปสถานีรถไฟฟ้า
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
หรือนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วค่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยตามแต่ละพื้นที่ก็ราคาไม่เท่ากันถ้าจตุจักร ห้าสิบบาทนะคะขั้นต่ำอ่ะค่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่า
บางคนอยู่บ้านไกลหน่อยก็แพงกว่านั้นนะพี่แขกบางคนต้องต่อทั้งต่อทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วไปต่อเรือแล้วมาต่อรถไฟฟ้า
เรือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคือค่าโดยสารเนี่ยถ้าบอก ยี่สิบ บาท ถามว่าทำได้ไหมทำได้ เมื่อสามารถทำให้ปริมาณคนแต่ละวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเอกชนทุกคนมีความสุขนะครับ
อืม อืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรรู้ไหมฮะอย่างน้อยพอคนไปเยอะๆ โฆษณาตามพวกรถไฟฟ้าเนี่ยจะเริ่มเข้ามาคืออย่างโฆษณาใน บี ที เอส เยอะเพราะคนไปเยอะแต่รถไฟฟ้าอย่างรฟมเนี่ยคนไม่ค่อยมีถ้าหากคนฟีดเข้าไปวันหนึ่งเป็นล้านคนนะค่ารายได้จากการโฆษณาซึ่งอย่างถ้าเราไปดูถอด รายได้ของอย่างโครงข่ายสีเขียว บี ที เอส เนี่ยรายได้ค่าโฆษณาเป็นส่วนสำคัญเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่เป็นรายได้เข้ามาละอันที่สองคือร้านค้าซึ่งอยู่ในสถานีรถไฟนะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไปสถานีรถไฟเงียบมากไม่มีใครไปเปิดร้านค้าเพราะไม่มีคนเดินทางเท่า
ครับ ใช่ใช่ ไม่มี
อืม
ไหร่แต่ถ้าคนเดินทางเยอะมากตรงนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเหมือนกับมี
ใช่
community mall สมมติมีร้อยสถานี community mall ร้อยแห่งซึ่งสามารถจะเข้าร่วมได้
อืม
อันนั้นก็คือเห็นประโยชน์ที่แบบง่ายๆละแต่สิ่งที่จะตามมาอะไรไหมฮะถ้ายิ่งโครงข่ายนี้ออกไปเยอะเท่าไหร่แล้วก็ค่าเดินทางถ้ามันยี่สิบบาทไปกับสี่สิบบาทคนจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่ต้องอยู่ใจกลางเมืองก็ได้ฉันจะไปที่ทำงานง่ายมากเดินทางตรงเวลาสามารถกำหนดเวลาได้แล้วก็ใช้ค่าโดยสารเนี่ยสี่สิบบาทไปกับเพราะฉะนั้นค่าที่ดินในการที่จะปลูกสร้างทำคอนโดทำที่อยู่อาศัยมันจะมันจะถูกลง
ถูกลง
งั้นเราจะเห็นว่าคอนโดที่วันนี้มันแพงๆมากๆเนี่ยมันจะบอกว่าเฮ้ยมันมีที่อื่นเยอะแยะสามารถที่จะปลูกแล้วคนไปเข้าอยู่ได้ตรงนั้นมันจะทำให้การเข้าถึงอะไรต่างๆเนี่ยของที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะดีขึ้น ชุมชนที่อยู่รอบๆสถานีรถไฟต่างๆก็จะมีโอกาสที่สร้างพาณิชยกรรมมีเศรษฐกิจต่างๆมากมายงั้นผลตามมามันมากมายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเก็บภาษีได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ผลตามมาเยอะมากเลยนะคุณหมอผมเสริมเรื่องหนึ่งนะ
แค่เราเรา
เชิญฮะเชิญฮะ
เปลี่ยนกุญแจดอกเดียวเท่านั้นก็คือให้ยี่สิบบาทตลอดสายมันจะมีหลายอย่างตามมาเป็นระลอกระลอก
ใช่ เวลาทุกครั้งเวลาผมไปซื้อบัตรรถไฟฟ้านะพี่แขกสมมุติว่าเราจะต้องผ่านเราก็ต้อง หยอดอันนึงก่อนแล้วเราก็ลงไปสมมติลงไปใต้ดินเราก็ต้องไปหยอดแล้วก็ไปเลือกอีกอันหนึ่งก่อนแต่ว่าถ้าเป็นวิธีนี้เราหยอดครั้งเดียวแล้วมันจบเลยคุณไม่ต้องไปเข้าด่านด่านหนึ่งด่านสองด่านสามแล้ว
ใช่ คือตราบใดก็ตามถ้าเราเข้าสู่ระบบแล้วเราไม่ออกจากระบบเราอยู่ในนั้นทั้งวันก็ได้ยี่สิบบาท
ประหยัดเวลาไปอีก อืม
แต่ถ้าพอเราออกจากระบบปุ๊บก็โอเคก็ถือว่ายี่สิบบาทครั้งนั้นหมดไปละ
หมดไป
แล้วเราจะเข้าสู่ระบบใหม่แล้วก็จ่ายยี่สิบบาทอย่างนี้เป็นต้นมันง่ายมากแต่งั้นทั้งหมดเนี่ยคือมันต้องกลับมานั่งดูเรื่องของการต่อเชื่อมโครงข่ายว่ามันต้องสะดวกสำหรับประชาชนด้วย
ค่ะ
เชื่อมโครงข่ายระหว่างโครงข่ายแต่ละสีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รวมทั้งต้องมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับค่าแรกเข้า
อืม
พูดเรื่องเกี่ยวกับเพดานสูงสุดก็คือยี่สิบบาทต้องทำได้แล้วก็เอาสัญญาต่างๆเนี่ยมาดูกันว่าจะทำไงเอกชนเองเนี่ยเขาก็ได้รับประโยชน์ที่เขาควรจะได้รับแล้วก็เขา
อืม
win-win อ่ะคือทุกคน win หมดประชาชน win เอกชน win
ครับ
มันทำได้แต่ทุกวันนี้มันไม่ win-win มันเป็น win-lose ก็เพราะว่า ระบบมันมีปัญหาแล้วมันไม่มีใครที่เป็นเจ้าภาพที่จะมานั่งแก้ปัญหาเพื่อที่จะรื้อทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นโครงข่ายแล้วก็ทำให้เกิดการเข้าถึงได้
ทุกวันนี้มันมีเชิญฮะ
คุณหมอแขกแขกสงสัยอย่างนี้ว่าเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเหลือบากกว่าแรงที่จะจินตนาการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมันสมองของ
ครับ
คนระดับรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆที่ดูแลเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาเกือบจะสี่ปี
ครับ
ไม่นับตอนรัฐบาลคสชนะคะแขกสงสัยว่าถ้าเราคิดได้ทำไมเขาคิดไม่ได้
อ่า ก็คำถามแบบนี้ก็เหมือนกันว่าถ้าเราคิดเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้ทำไมเขาคิดไม่ได้บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่ององค์ความรู้
ค่ะ
แต่มันเรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคมันมีแน่
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องการที่ให้สัญญาสัมปทานมันเป็นแบบนี้มันเป็นการ วางกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วมันก็ผิดมาเรื่อยๆถึงวันนี้ต้องมารื้อกันใหม่นะฮะแล้วมือรื้อการรื้อเนี่ยมันต้องอาศัยความตั้งใจแล้วต้อง
อืมอืมอืม
เรียกมาพูดคุยอ่ะ
อืมอืมอืม
คือเอกชนผมว่าวันนี้เขาอยากพูดคุย
อืม
อย่างที่ปัญหากรณีของ
อืม
บี ที เอส เขาก็อยากพูดคุยแต่เขาปล่อยคาราคาซังไม่ไม่คุยให้จบสักทีหนึ่งนั้น
อืม
ครับ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันรอการตัดสินใจแต่ว่าอย่างที่คุณแขกถามแล้วทำไมเขาเขาไม่ทำอะไรเรื่องหมูแพงเขายังไม่ทำอะไรเลยง่ายที่สุด
อันเรื่องหมูแพงเนี่ยนะเดี๋ยวเรา
แต่ผมถามถามนิดนึงฮะไอ้เรื่องบีที
เรามาคุยในเบรกหน้าต่อ
เอสเนี่ยจริงหรือเปล่าครับที่บริษัทต่างๆเขาพร้อมยินดีที่จะยอมลดค่าแรกเข้าให้เขาอะเพราะว่าค่าแรกเข้ามันก็เป็นรายได้หลักของเขาเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ดีๆไปตัดค่าแรกเข้าเนี่ยธรรมดาตอนนี้เขาได้ตั้งหลายบาทเนี่ย
ครับ
มันเหลือน้อยลงสิครับเขาจะยอม
ค่าแรก ค่าแรกเข้าเนี่ยมันจะได้ก็ต่อเมื่อมันมีคนเข้าฮะ ถ้าหากมันไม่มีคนเข้าค่าแรกเข้าก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพูดคุยเรียกว่าต่อรองและผมว่าเขาเข้าใจไม่ยากถ้าหากสามารถเพิ่มคนเข้าสู่ระบบได้มันจะทำให้ค่าแรกเข้าเนี่ยเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมมติเขาเข้าเขาสมมติสิบห้าบาท
อืม ครับ
ถ้าสิบห้าบาทเนี่ยมีคนขึ้นสิบคนวันนั้นก็ได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ผมพูดเป็นตัวเลข สมมุตินะฮะแต่ถ้าบอกว่าสามารถทำให้เราป้อนคนเข้าไปเนี่ยสมมติจากสิบคนเนี่ยเป็นสักพันคนจากพันคนเนี่ยแทนที่จะเก็บสิบห้าบาทเก็บสักคนพอ หลายๆโครงข่ายเนี่ยหารหารเฉลี่ยไปอาจจะเหลือสักแบบ สิบบาทหรือห้าบาทเงี้ยห้าบาทพันคนก็ ห้าพัน บาทละงั้นผมคิดว่าตรงเนี้ยค่าแรกเข้ามันไม่มีความหมายเลยถ้ามันไม่มีคนเข้า
อืม
อืม
งั้นอย่าไปคิดว่าค่าแรกเข้ายิ่งดียิ่งเก็บได้แล้วจะเป็นรายได้ของบริษัทมันจะไม่เป็นรายได้ถ้าตราบใดก็ตามไม่มีคนซื้อครับ
ต้องการให้มีคนก่อนทีนี้คุณหมอครับ มันมีกี่เจ้าครับตอนเนี้ยแล้วคิดว่าจะคุยกันได้ไหมก็มันมีมันมีอะไรฮะ บี ที เอส มันมีการเอ่อการอะไรนะ
กทม
รฟม
รถไฟใช่ไหมครับ
ครับ อืม
อ่า
การรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็มี
ครับ
เอ็ม อาร์ ที เหรอครับสามเจ้าเหรอครับ
เอ็ม อาร์ที มีสีแดงของการรถไฟแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆ
ครับ
บี ที เอส ก็มีส่วนต่อขยายอีก คือจริงๆเนี่ยเอกชนบางทีเขาเวลาประมูลเนี่ยเขาก็แบบจับจับเป็นหุ้นส่วนกันนะนะ
มันมีประมาณกี่เจ้า
อืม
ซ้ำไปซ้ำมา คือจริงๆคุยกันเพราะว่าไม่เกิน ห้าหก เจ้าครับ
อืมอืม
แล้ว
อืม
คนที่อยู่ในธุรกิจอย่างนี้เขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นยังไง อย่าง บี ที เอส เนี่ยผมเข้าใจว่าคุณคีรีกาญจนพาสก็อยู่ฮ่องกง ก็รู้ว่าฮ่องกงเขาบริหารยังไง <laughs> มันไม่ยากหรอก ฮ่องกงมันยังแค่สิบเท่าไหร่สิบสี่บาทต่อเที่ยวเลย เพราะฉะนั้นมันมันเข้าใจได้ไม่ยากอยู่แล้วเพียงแต่ต้องคุยกันเท่านั้นนะครับ
แล้วแล้วใครควรจะเป็นหน่วยหน่วยงานกลางที่เข้ามาดูแลตรงจุดนี้ฮะคุณหมอในเมื่อมันมีหลายหน่วยงานเหลือเกินเป็นกระทรวงคมนาคมเป็นกทมหรือเป็นรัฐบาลนะคุณหมอ
อืมอืม ค่ะ
ครับจริงๆเขามีการตั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะเขาเรียกกรมรางกรมระบบราง
อ๋อฮะอ่า
มีมีกรมระบบรางอยู่
โอเคทุกวันนี้ก็อยู่ฮะ
มีฮะแล้วถ้าเรากลับไปย้อนดูนะตอนปีหกสองที่เป็นการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปีหกสองนะก็เคยมีการจัดสัมมนาเนี่ยมี
ฮะ
ที ดี อาร์ ไอ มีตัวอธิบดีกรมรางแล้วจากการสัมมนาครั้งนั้นเสนอว่า ให้เสนอยี่สิบบาทตลอดสายนะฮะ
อืมอืม
อืม
คือไม่ใช่แค่พรรคการเมืองเสนอ ที ดี อาร์ไอ
ค่ะ
ก็เสนอกรมรางก็บอกว่าทำได้ถ้าหากเราปรับปรุงในแง่เรื่องเกี่ยวกับค่าแรกเข้าพิจารณามาคุยกันหาทางออกที่แบบประเภทใช้เฉลี่ยร่วมกันมีเรื่องการตั้งเพดานสูงสุดแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับกองทุนซึ่งกองทุนเนี่ย
ฮะ
บางทีอาจจะว่าต้องไปเอาภาษีประชาชนจากส่วนอื่นมาหรือเปล่าแต่ที่ผมเรียนไปแล้วว่าถ้ามันมีรายได้จากการโฆษณารายได้จากตัว
ให้เช่าพื้นที่ค้าขายในสถานีค่ะ
อะไรนั่นนะตรงนั้นนะ
อืม
อืม
มันจะเป็นส่วนที่สามารถจะมาใช้เป็นรายได้ได้อยู่แล้วผมคิดว่าโดยระบบมันเนี่ยมันจะเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องไปดึงภาษีจากประชาชนในต่างจังหวัดมาช่วยในคนในกรุงเทพมหานครเลย
อืมโอ้โห
อืม
ก็ก็ขนาดปีหกสองยังคิดได้เลยอ่ะคือแขกมองว่ามันเหมือนรัฐบาลเนี้ยรัฐบาลที่เราอยู่
ครับ
ปล่อยให้เขาบริหารประเทศมาเกือบสี่ปีทุกคนเกียร์ว่างแล้วไม่พยายามที่จะทำอะไรมากกว่า
ครับ
แล้วรู้สึกว่าการไม่ทำอะไรคือความปลอดภัย
ใช่ครับ
ครับอ่ะอ่ะนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนนะฮะคุณหมอพี่แขกอาจารย์พิษครับ
ขออีกเบรกได้ไหมขออีกเบรก
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับทั้งประเด็นเรื่องของเอ่อค่าตั๋วเอ่อระบบขนส่งสาธารณะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของราคาสินค้าแพงแล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาลด้วยครับ
ขออีกเบรก
หอมถึงใจปลอดภัยทุกสัมผัสกับ Voice Aroma Hand Sanitizer สเปรย์แอลกอฮอล์สูตรใหม่ ฆ่าเชื้อร้าย มั่นใจได้ทุกการสัมผัส กลิ่นหอมสดชื่นสไตล์อโรมา เหมือนยกห้องสปามาไว้บนมือ ให้คุณได้ refresh mood ตลอดทั้งวัน ขวดสเปรย์ขนาด หกสิบ มิลลิลิตร ออกแรงกดหัวฉีดด้วยความมั่นใจ พร้อมรับสัมผัสละอองสเปรย์ที่นุ่มนวลดุจปุยเมฆและกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนห้องสปา ขวดละ หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช